คนเก่งกินยา กินง่ายมากเลย
เดี๋ยว
นี่ สุดยอดเลยครับ เก่งที่สุดเลย
บุฟเฟ่ต์
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ทุกคนดูครับ นี่ สีอะไรนะ สีเขียวขี้ม้านะพ่อ ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวกินยาอีกนะครับ กินยาต่ออีก 1 วัน บุฟเฟ่ที่จ่อยชอบ ใจเย็นใจเย็น พ่อกำลังทำให้อยู่ อร่อยครับ อร่อย กล้วยลูกใหญ่ๆ หวานๆ
นี่ไม่เอาเนาะ
ไม่เอา <laughs> ไม่เอาขั้วครับ พ่อจะเอาแต่ลูกกล้วยครับ ดูครับ กล้วยลูกใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อ่ะ เคี้ยว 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 เคี้ยว
เอาอย่าง
ใช่ จึ๊บ จึ๊บ นี่ จับหญ้าละ จับหญ้าละ ปุ้นนะ ปุ้นนะ นี่ ฮึบ นี่ กินหญ้าแล้วนะครับ โอ้โห